สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้นะพอดีผมสั่งเจ้าตัว ชุดเปิดฝาท้ายมานะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว ปืนนะครับ ปืนเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลล็อกครับ ตัวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี เหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเอาไว้ รัดกับเจ้าตัว ที่เปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีชุดตลับหนีบสายแล้วก็ cable tie นะครับ อีกตัวก็จะเป็น ตัวล็อก ตัวยึดเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็กล่อง control ตัวนี้ นี่นะ จริงๆสายมันสั้นนะครับ แต่ผม เดินสายเพิ่มรอแล้ว เดี๋ยววิธีการติดตั้งนะครับ จะยากไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็ในส่วนของขั้นตอนแรกนะ ผมจะทำการติดตั้งปืนก่อนนะครับ ตรงนี้คือปืนเซนทรัลนะครับนี่นะ ทำหน้าที่ ปลดล็อกฝาท้ายนะ ผมก็จะทำการ เจาะรูน็อตใหม่นะครับ แล้วก็ ยิงสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ยึดติดเจ้าตัวปืนเซนทรัลตัวนี้ไปเลยนะครับ พร้อมกับผมจะลงกาวนะครับ ของตัวปืนนะครับ ไว้ที่หัวนี้เลยนะครับ หัวน็อตตัวนี้นะ แล้วก็อีกสายหนึ่งของปืนนะครับ มันจะเหลืออยู่อย่างนี้นะ ก็ให้ ลอยทิ้งไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีเหล็กถ้าจำได้นะ เหล็กตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ มันจะเอาไว้ หนีบกับเจ้าตัว ปลดล็อกของรถนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปทำการติดตั้งเจ้าตัวกล่องกันครับในส่วนของการติดเจ้าตัวกล่อง control นะ ผมก็จะแปะติดไว้ที่บริเวณ โครงรถตรงนี้นะครับ ด้วยความที่ผมติดตรงนี้นะ ผมเห็นว่ามันใกล้กับช่อง ที่เราจะเดินสายนะครับ สายชุดนี้นะ ไปที่บริเวณ หน้ารถนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้ เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นไปต่อที่ปืนเซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำนะ เดี๋ยวผมจะเดินสายตัวนี้ก่อนไปที่หน้ารถนะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะ ผมก็จะดึงออกมาแล้วนะครับ ก็ตอนที่ผมดึงผ่านช่องนี้มานะ ผมใช้ไม้นะครับ แทงเข้าบริเวณที่ร่องตรงนี้นะ ให้เราถอดลูกยางออกก่อนนะครับ เราจะเจอร่องบริเวณนี้ แล้วก็เอาไม้นะครับ แทงเข้าไปนะครับ แทงเสร็จแล้วเราก็ไปด้านหลังนะ แล้วก็เอาเทปพันสายไฟนะครับ พันที่บริเวณ ปลายไว้แบบนี้นะครับ พันไว้กับไม้นะ แล้วก็ หลังจากพันเสร็จแล้วก็ดึงไม้ออกนะครับ สายมันก็จะมาด้วยประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะ เราต้องถอดตรงนี้นะครับ เพื่อเดินสายไปที่บริเวณด้านหน้านะครับ ครับก็นี่นะ ผมเดินสายเรียบร้อยแล้วใส่ท่อกระดูกงูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะทะลุไปที่บริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ร้อยไปแล้วนะครับ ร้อยมาแล้วมันก็จะมาโผล่ที่บริเวณด้านหน้า นี่ก็คือ2เส้นที่เราต้องทำการต่อ <coughs> ผมก็จะเดินไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาต่อนะครับ เดี๋ยวไปทำด้านหลังก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเหลือสายไฟอยู่2เส้น นั่นก็คือเส้นสี เขียวและเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีเขียวจะเป็นกาวนะครับ ผมก็จะต่อลงกาวแล้ว ลงที่โครงรถนะ บริเวณตรงนี้ นี่นะครับ ส่วนเส้นสีฟ้าเส้นนี้นะครับ ถ้าหากจำได้นะครับ ที่ผมบอกว่า เดี๋ยวมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่งนะ ที่เราต้องเอาไปต่อที่ ปืนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือเส้นนี้นะ ที่มันจะเหลือที่เราจะเอาไปต่อที่ปืน นี่นะ เดี๋ยวเส้นสีฟ้าเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการเดินสายมา ขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาแล้วก็เอามาเสียบที่ปลั๊กตัวนี้นะ ครับ ก็หลังจากที่ผมเดินสายเส้นสีฟ้าขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับ แล้วผมก็ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อย นี่นะ เสียบปลั๊กแล้ว ส่วนที่เหลือนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเหลือเราไปเดิน ไฟเข้ากล่องนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือ มันจะเหลือสายไฟ2เส้นนะครับ ที่ผมเดินมาไว้นะ ก็จะมีเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวนะครับ ซึ่งปลั๊กที่เราจะใช้ ในการ จ้ำวันนี้นะครับ ก็คือ จะเป็น ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็คือไฟแช่นะครับ จุดที่มีไฟมาตลอดนะครับ1จุดนะครับที่เราจะใช้ แล้วก็อีก1จุดนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือ สาย ปลดล็อก ปลดล็อกตัวรถนะครับ ก็อีก1เส้นที่เราจะใช้ก็รวมทั้งหมด2เส้นนะครับ ก็ผมเดินมารอเรียบร้อยแบบนี้ เดี๋ยวขั้นตอนการทำเป็นยังไงไปดูครับ ก็ก่อนที่เราจะ จ้ำสายนะครับผมแนะนำนะครับให้เช็ค ชุดสายไฟให้ชัวร์ก่อนนะครับว่า ปลั๊กตัวไหนนะครับ มีไฟปลั๊กตัวไหน ไม่มีไฟนะครับ เราต้องเช็คนะครับ สายที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือสายไฟ 12 โวลต์ก็คือ สายที่มีไฟตลอดนะครับ ไฟแช่ ก็ลองจิ้มดูครับ นี่นะ ขึ้นแดงนะครับ สายเส้นสีเขียวนี้นะครับ คือไฟแช่นะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ คือสายปลดล็อกนะ เมื่อกี้ไฟขึ้นนะครับ ก็สรุปได้ว่าสายสีเขียวนะครับ แล้วก็สายสีชมพูนะ ที่เราต้องใช้นะครับ หลังจากที่เราชัวร์แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ถอดปลั๊กออกมาได้เลยนะ สายที่ผมจะทำก่อนนะครับ ก็คือสายสีชมพู ก็คือสายปลดล็อก ก็ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ตลับหนีบสายนะ ตัวนี้เหมือนเดิม ที่ผมเคยใช้กับเจ้าตัว กระจกออโต้นะ นี่นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสายทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้ พันเกลียวลงมาทบหนึ่งนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ สายมันจะได้แน่นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมแนะนำนะ อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ก็ให้เราเอาสายนะครับเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าอีกด้านแบบนี้ หลังจากที่เข้าแล้วนะครับ ก็ทำการบีบสายได้เลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝานะครับ เสร็จแล้วนะครับ1เส้น ส่วนอีก1เส้นที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ ไฟแช่ตลอดเวลานะครับ นี่นะ สายไฟแช่ตลอดเวลานะครับ ก็คือสายสีเขียวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ตลับหนีบสายนะครับ เหมือนเดิม ก็ อ้ามันออกหน่อยนะครับ เพื่อให้สายเข้าง่ายนะ แบบนี้นะครับ เมื่อสายเข้าไปแล้วนะครับ ก็ พับลงมา1ทบนะครับ จะบิดหน่อยก็ได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็เอาสายเข้านะครับ หลังจากนั้นก็หนีบสายไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาไป แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กกลับคืนนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำการทดลองเทสก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ มาในส่วนของขั้นตอนการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ กด วิธีการใช้นะครับ กดที่ปุ่มตัวปลดล็อก2ครั้งนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ลองอีกครั้งนะครับ ปิดท้ายนะครับ ปุ่มปลดล็อกผมนะ นี่ปลดล็อกนะ นี่นะครับ สรุปว่าถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ต่อถูก เดี๋ยวขั้นตอนที่เหลือนะครับ ก็เหลือให้เราทำการเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมประกอบอะไรเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆนะ สักครู่นะครับ ฝั่งซ้ายผมจะเป็นล็อกปลดล็อกนะครับ ฝั่งขวาผมจะเป็นล็อกนะ ปลดล็อก2ครั้งนะครับ กดครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าหากเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นด้วยนะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ แต่ก็พยายาม ทำให้เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ